ดีค่ะ วันนี้ก็คือแบบแต่งตัวเข้าธีมมากเลย เพราะว่าได้ผลิตภัณฑ์มาลองใหม่ น้ำยาบ้วนปากสูตรแบบสมุนไพรต้นตำรับเนาะ นี่เลย นี่ นี่สีเขียวก็คือสูตรข่อย แล้วก็อันนี้สีน้ำตาลนะคะของ SALZ เหมือนกันก็คือสูตรตรีผลา ซึ่งเนี่ยส่วนตัวเนาะเมื่อก่อนอะเข้าใจผิดคิดว่าตรีผลาก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่แบบ เป็นแบบเป็นอย่างเดียวอะเป็นสมุนไพรที่เรียกว่าตรีผลาแต่จริงๆมันไม่ใช่เนาะตรีผลาเนี่ยมันคือการรวมสามสมุนไพรเข้าด้วยกัน ก็คือสมอพิเภกหมอไทย แล้วก็มะขามป้อม ซึ่งสามอย่างที่เราพูดไปเนี่ยก็คือสมอพิเภก สมอไทย แล้วก็มะขามป้อมเนี่ยจะผ่านการสกัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือที่ซอลเขาเคลมว่าเป็น Green Process ที พี แอล Active Agent เนี่ยก็จะมี Antioxidant นะคะที่จะช่วยลดคราบพลัคแล้วก็แบคทีเรียในช่องปากที่เป็นต้นเหตุของฟันผุและกลิ่นปากของเรา แถมยังมีฟลูออไรด์แล้วก็เกลืออณูเล็กเข้มข้นที่ช่วยลดกลิ่นปาก แล้วก็ทำให้ช่องปากของเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรข่อยเนาะ ซึ่งขอบอกกันเลยว่าไม่เคยลองสมุนไพรที่เป็นข่อยมาก่อนเลยก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ แบบรสชาติตอนบ้วนปากมันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งข่อยเนี่ยเขาก็สกัดแบบ Green Process มาเหมือนกันนะคะ ซึ่งข่อยที่เขาสกัดมาหรือว่าข่อย Active Agent เนี่ยเขาก็เคลมนะคะว่าช่วยลดการสะสมของไบโอฟิล์มแล้วก็แบคทีเรียในช่องปากที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปากและสุขภาพเหงือก และก็มีเกลืออณูเล็กเข้มข้นและฟลูออไรด์เช่นเดียวกับตรีผลาที่จะช่วยลดกลิ่นปากและทำให้เหงือกและฟันของเราแข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะเราจะมาลองบ้วนปากสูตรข่อยก่อนเลย ซึ่งวิธีการบ้วนปากที่ถูกต้องนะคะ ก็คือบ้วนปากหลังการแปรงฟัน บ้วนไว้นาน สามสิบ วินาทีโดยที่ไม่ต้องบ้วนน้ำตาม ต่อไปตรีผลานะคะ เราจะมาลองนี่บ้วนปากด้วยสูตรตรีผลากันบ้าง หลังจากบ้วนปากไปแล้วก็คือความรู้สึกแรกเลยก็คือว่ามันไม่ได้เหมือนแบบสมุนไพรจ๋าเกินไป ก็คือยังมีความเป็นแบบสมุนไพรเบาๆที่แบบโอเคแบบไม่หนักจนเกินไป แต่ถ้าให้เลือกระหว่างข่อยแล้วก็ตรีผลาจะเลือกอะไรใช่ไหมคะ ก็ส่วนตัวก็จะชอบความเป็นตรีผลามากกว่า แบบชอบมะขามป้อมรู้สึกแบบ ฟีลลิ่งมะขามป้อมน่าจะโอเคกว่าข่อย เพราะว่าข่อยก็คือไม่เคยลองมาก่อน คือไม่เคยแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะไม่เคยแบบรับรู้รสชาติของข่อยมาก่อน ก็เลยรู้สึกแบบ อ่ะ แปลกๆนิดนึง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดว่าต่างจากน้ำยาบ้วนปากอันอื่นเลยก็คือไม่แสบปากเลยทุกคน คือแบบ ปกติบ้วนไหมสามสิบวินาทีอะ แล้วแบบถ้าลองใช้ยี่ห้ออื่นหรืออะไรเงี้ย มันจะแบบแสบปากนิดนึง มันจะแบบร้อนๆเผ็ดๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็คือแบบชิลมาก ให้แบบบ้วนนานกว่า สามสิบ วินาทีก็คือทำได้ เพราะว่ามันไม่แสบปากเลย เพราะเขาบอกว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ซึ่งก็คือแบบ สามารถใช้ได้แบบชิลๆ สบายๆ ไม่แสบปากเลย คือดีมาก ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อใช้กันได้นะคะ ทั้งสูตรข่อยแล้วก็สูตรตรีผลา